สวัสดีตอนเช้าๆครับพี่น้องครับ มาเบิ่งงัวท้อง 7-8 เดือนตัวนี้ครับ มื้อนี้โปรโมชั่นแฮงครับ ลดสุดๆครับพี่น้องครับ ราคาหน้าคอกครับ มาแก่เอาเองนะครับ ราคานี้ครับ 35,000 ครับ มาแก่เอาเองเลยครับ ตัวนี้บ่ได้จัดส่งครับ 35,000 ราคานี้ส่งบ่ได้ครับพี่น้องครับ ถ้าส่งโลละ 15 บาทครับ 35,000 ครับ ราคาหน้าคอกครับ ท้อง 7-8 เดือนครับ ลูกตัวที่ 3 ในท้องครับนี่ครับ เชื่องแฮงครับ งัวตัวนี้ครับ รับประกันความเชื่องครับ แล้วก็ประกันท้องให้นำครับ ประกันขาทกขาถอน 15 มื้อครับ สวงสุดสวงจมบ่มีครับ งัวตัวนี้ครับ ฮู้แฮงครับตัวนี้ครับ ฮู้เป็นฮู้ครับพี่น้องครับ เล็บดีคอขาดีครับ เล็บบ่สั้นบ่ยาวครับพี่น้องครับ จมูกสีดำครับ เปลี่ยนเคราให้ใหม่ครับ มื้อเช้านี้ครับ ท้อง 7-8 เดือนแล้วครับ นมลงเต้าแล้วครับ เอาไปลุ้นเอาครับพี่น้องครับ 35,000 ครับ ราคามารับเองครับ ถ้าให้บ่าวตึงไปส่งกะเพิ่มค่าน้ำมันให้บ่าวตึงครับ ตัวนี้ครับ ลดแลกแจกแถมไปเลยครับ บ่เหลือหยังครับ ตัวนี้ครับ 35,000 ครับพี่น้องครับ ท้องอ่างใหญ่ๆครับ ดำครบเครื่องครับ เพศดำครับ โอ้ย นมเริ่มไข่แฮงนะครับ บ่แม่นสิ 9 เดือนแล้วบ่ครับพี่น้องครับ ผู้เพิ่นเอามาก็บ่จักอันอายุครรภ์ที่แท้จริงครับ นมไข่ขึ้นไข่ขึ้นครับพี่น้องครับ ไผสนใจครับ 35,000 ครับ สีดีครับ รับประกันความเชื่องครับตัวนี้ครับ เชื่องแฮงครับ ฮู้แฮงครับ ไผมักงัวฮู้ครับ ตัวนี้เลยครับพี่น้องครับ ทั้งท้องทั้งฮู้ครับ บ่าวตึงว่าสิเข้า 9 เดือนแล้วครับ นี่ครับ เพราะว่านมเพิ่นไข่ขึ้นไข่ขึ้นครับ 35,000 ครับ มารับเองครับ ราคานี้ครับ ราคานี้จัดส่งให้บ่ได้ครับ แต่นี่ก็บ่เหลือหยังแล้วครับนี่ครับ 35,000 ครับ ใครสนใจครับ บ่าวตึงจะขายออกแล้วครับ อยู่โดนนะครับ บ่มีหญ้าให้กินแล้วครับ แต่ว่าเพิ่นกินเฟืองดีนะครับ กินเฟืองกินอาหารดีครับ เชื่องแฮงครับ งัวตัวนี้ครับ โอ้ย ตัวจริงบ่น้อยนะครับ ตัวจริงครับ นี่ครับ ไผเอาไปถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาครับ งัวไทยกลางครับ สูง 125 บวกครับ ตัวนี้ครับ รับประกันความเชื่องครับ ลกขนตาก็ได้นะครับ ลกขนตาให้เลยครับ จั่งฮู้ครับ ฮู้แฮงครับ งัวตัวนี้ครับ เปลี่ยนเครายืนให้เปลี่ยนอย่างง่ายดายครับพี่น้องครับ จับได้บายได้ครับ ลูบได้ครับ ไผหางัวฮู้ครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ เชิญทางนี้ครับ คอกบ่าวตึ๋งครับ 35,000 ครับ ราคานี้รับเองหน้าคอกครับ จัดส่งให้บ่ได้ครับ ถ้าส่งก็ต้องมีค่าน้ำมันให้บ่าวตึ๋งครับ โลละ 15 ครับ กันเองครับ ไผสนใจครับ เบิ่งเอาครับพี่น้องครับ เชื่องๆ ครับ เชื้อสายบอยอย่างดีครับ ด่วนนะครับเด้อครับ โปรโมชั่นครับ 35,000 ราคาหน้าคอกครับ โอ้ ลำตัวยาวครับ ท้องใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ เพศเริ่มย่านออกแล้วครับ เบิ่งครับ พวงหางครับ พวงหางนมสีเต้าครับ เบิ่งครับ โอ้ยครับ สุดท้ายนี้ครับ ใครสนใจครับ โทรมาก่อนเด้อครับเด้อ 35,000 ราคาหน้าคอกครับ ท้องอ่างใหญ่ๆ ครับ ที่เขา 9 เดือนแล้วบ่จักครับ นมคือไข่ออกไข่ออกแล้วครับ ใครสนใจครับ โทรมาได้ครับ สวัสดีครับผม